พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู สองโครนิกาบทที่ยี่สิบเก้า ฮิสคียาเริ่มครอบครองเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปี และครอบครองในกรุงเยรูซาเล็ม ยี่สิบเก้า ปี มารดาของท่านมีนามว่าอาบียา บุตรีของซาคารยา และท่านกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยะโฮวาตามทุกอย่างที่ดาวิดบรรพบุรุษของท่านได้กระทำ ในเดือนแรกของปีแรกที่ท่านขึ้นครอบครอง ท่านเปิดประตูพระนิเวศของพระยะโฮวา และซ่อมแซมประตูเหล่านั้น ท่านนำบรรดาปุโรหิตและพวกคนเลวีเข้ามา แล้วให้ชุมนุมกันที่ลานกว้างด้านตะวันออก และกล่าวแก่พวกเขาว่าคนเลวีทั้งหลายขอให้ฟังเรา จงแบ่งแยกตัวเองให้บริสุทธิ์ และแบ่งแยกพระนิเวศของพระยะโฮวา พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่านให้บริสุทธิ์ และเอาสิ่งที่เป็นมลทินออกจากที่บริสุทธิ์ เพราะบรรพบุรุษทั้งหลายของพวกเราไม่สัตย์ซื่อ และกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยะโฮวา พระเจ้าของพวกเรา พวกเขาละทิ้งพระองค์ แล้วหันหน้าของพวกเขาจากที่ประทับของพระยะโฮวา และหันหลังให้พระองค์ เขาทั้งหลายยังปิดประตูหน้ามุขพระนิเวศและดับดวงประทีปด้วย ทั้งไม่ได้เผาเครื่องหอม หรือถวายเครื่องบูชาเผาในที่บริสุทธิ์แด่พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะฉะนั้นพระพิโรธของพระยะโฮวาจึงมาเหนือยูดาห์และเยรูซาเล็ม และพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเป็นเหมือนสิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่าสยดสยอง และสิ่งที่น่าเย้ยหยัน ดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นกับตาของท่านแล้ว ดังนั้นบรรพบุรุษของพวกเราจึงล้มลงด้วยดาบ บุตรชายบุตรหญิงและภรรยาของพวกเราถูกจับเป็นเชลย ก็เพราะเหตุนี้ บัดนี้เราตั้งใจจะทำพันธสัญญากับพระยะโฮวา พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพื่อว่าพระพิโรธอันแรงกล้าจะหันไปจากพวกเรา บุตรทั้งหลายของข้าพเจ้าอย่าเพิกเฉยในเวลานี้ เพราะพระยะโฮวาทรงเรียกพวกท่านให้ยืนอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เพื่อปรนนิบัติพระองค์ และเป็นผู้ปรนนิบัติของพระองค์ และเพื่อเผาเครื่องหอม แล้วบรรดาคนเลวีก็ลุกขึ้น คือมาฮัตบุตรอามาไซ และโยเอลบุตรอาซารยา ผู้มาจากท่ามกลางบุตรหลานของโคฮาต และที่มาจากบุตรหลานของมารารี คือคีสบุตรอับดี และอาซารยาบุตรยะฮาลาเลล ที่มาจากคนเคระโซน คือโยอาบุตรซิมมา และเอเดนบุตรโยอา ที่มาจากบุตรหลานของเอลีซาฟาน คือซิมรีและยูเอล ที่มาจากบุตรหลานของอาซาบ คือซัคคารยาและมัทธัญญา ที่มาจากบุตรหลานของเฮมาน คือยะฮีเอลและซิมอี และที่มาจากบุตรหลานของยาดูทุน คือซามายาและอุซีเอล เขาทั้งหลายได้ชุมนุมพี่น้องของเขา และแบ่งแยกตัวเองให้บริสุทธิ์ พวกเขาก็เข้าไปตามคำบัญชาของกษัตริย์ โดยพระคำของพระยะโฮวา เพื่อชำระพระนิเวศของพระยะโฮวาให้บริสุทธิ์ บรรดาปุโรหิตเข้าไปยังส่วนด้านในของพระนิเวศของพระยะโฮวา เพื่อชำระให้บริสุทธิ์ และพวกเขานำสิ่งที่ไม่สะอาดทั้งหมด ซึ่งพบในพระวิหารของพระยะโฮวา ออกมาที่ลานพระนิเวศของพระยะโฮวา และคนเลวีก็มารับแล้วขนออกไปยังลำธารคิดโรน เขาทั้งหลายเริ่มแบ่งแยกพระนิเวศให้บริสุทธิ์ในวันแรกของเดือนแรก และในวันที่แปดของเดือนนั้น พวกเขามายังหน้ามุขพระนิเวศของพระยะโฮวา เขาทั้งหลายแบ่งแยกพระนิเวศของพระยะโฮวาให้บริสุทธิ์อยู่แปดวัน และในวันที่สิบหกของเดือนแรกก็เสร็จงาน แล้วเขาทั้งหลายเข้าไปหากษัตริย์ฮิสกิยาและกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าได้ชำระพระนิเวศของพระยะโฮวาทั้งหมดแล้ว ทั้งแท่นสำหรับเครื่องบูชาเผา และภาชนะทั้งหมดของแท่นนั้น รวมทั้งโต๊ะขนมตั้งถวาย และภาชนะทั้งหมดของโต๊ะนั้น ภาชนะทั้งหมดที่กษัตริย์อาฮาสทิ้งไปในสมัยที่ท่านครอบครอง เมื่อท่านได้กระทำการล่วงละเมิดนั้น พวกข้าพเจ้าจัดเตรียมไว้พร้อม และได้แบ่งแยกให้บริสุทธิ์แล้ว บัดนี้ของเหล่านั้นอยู่ที่หน้าแท่นบูชาของพระยะโฮวา แล้วกษัตริย์ฮิสกิยาลุกขึ้นแต่เช้าและชุมนุมบรรดาผู้นำของเมือง แล้วขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยะโฮวา เขาทั้งหลายนำโคตัวผู้เจ็ดตัว แกะตัวผู้เจ็ดตัว ลูกแกะเจ็ดตัว และแพะตัวผู้เจ็ดตัว มาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับอาณาจักร สำหรับสถานที่บริสุทธิ์ และสำหรับยูดาห์ ท่านบัญชาบรรดาปุโรหิตที่เป็นบุตรหลานของอาโรนให้ถวายสัตว์เหล่านั้นบนแท่นบูชาของพระยะโฮวา เขาทั้งหลายจึงฆ่าโคตัวผู้ แล้วปุโรหิตก็เอาเลือดไปประพรมบนแท่นบูชา เขาทั้งหลายยังฆ่าแกะตัวผู้ แล้วเอาเลือดไปประพรมบนแท่นบูชา รวมทั้งฆ่าลูกแกะแล้วเอาเลือดไปประพรมบนแท่นบูชา ส่วนแพะตัวผู้สำหรับเครื่องบูชาไถ่บาปนั้น ถูกนำมาต่อหน้ากษัตริย์และชุมนุมชน เขาทั้งหลายก็วางมือของเขาบนแพะเหล่านั้น จากนั้นปุโรหิตก็ฆ่าแพะ แล้วเอาเลือดของพวกมันมาทำเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปบนแท่นนั้น เมื่อทำการปกปิดบาปสำหรับอิสราเอลทั้งหมด เพราะกษัตริย์บัญชาว่าให้ทำเครื่องบูชาเผาและเครื่องบูชาไถ่บาปสำหรับอิสราเอลทั้งหมด แล้วท่านให้คนเลวีประจำอยู่ในพระนิเวศของพระยะโฮวา โดยถือฉาบ พิณใหญ่และพิณเขาคู่ ตามบัญชาของดาวิดและคาดผู้ทำนายของกษัตริย์ และนาธานผู้เผยพระวจนะ เพราะว่าคำบัญชานั้นมาจากพระยะโฮวา ผ่านบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์ คนเลวีก็ยืนอยู่โดยถือเครื่องดนตรีของดาวิด ส่วนปุโรหิตถือแตร แล้วฮิสคียาบัญชาให้ถวายเครื่องบูชาเผาบนแท่นบูชา เมื่อเริ่มถวายเครื่องบูชาเผา ก็เริ่มถวายเพลงแด่พระยะโฮวา พร้อมกับแตรและเครื่องดนตรีต่างๆของดาวิดกษัตริย์ของอิสราเอล ชุมนุมชนทั้งหมดก็นมัสการ นักร้องก็ร้องเพลง และคนเป่าแตรก็เป่าแตร ทำอย่างนี้อยู่จนถวายเครื่องบูชาเผาเสร็จ เมื่อถวายเครื่องบูชาเสร็จแล้ว กษัตริย์และทุกคนที่อยู่กับท่านก็ก้มกราบนมัสการ แล้วกษัตริย์ฮิสคียาและบรรดาผู้นำก็บัญชาพวกคนเลวีให้ร้องเพลงสรรเสริญพระยะโฮวา ด้วยถ้อยคำของดาวิดและของอาสาฟผู้ทำนาย และเขาทั้งหลายร้องเพลงสรรเสริญด้วยความชื่นชมยินดี แล้วพวกเขาก็ก้มกราบนมัสการ และฮิสคียากล่าวว่า บัดนี้ท่านทั้งหลายได้มอบถวายตัวแด่พระยะโฮวาแล้ว จงเข้ามาใกล้แล้วนำเครื่องสัตวบูชา และเครื่องบูชาขอบพระคุณมายังพระนิเวศของพระยะโฮวา ชุมนุมชนก็นำเครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาขอบพระคุณมา และทุกคนที่มีใจสมัครก็นำเครื่องบูชาเผามา จำนวนของเครื่องบูชาเผาที่ชุมนุมชนนำมา คือโคตัวผู้เจ็ดสิบตัว แกะตัวผู้หนึ่งร้อยตัว และลูกแกะสองร้อยตัว ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องบูชาเผาแด่พระยะโฮวา สิ่งที่มอบถวายไว้นั้นมีโคตัวผู้หกร้อยตัว และแกะ สามพัน ตัว แต่มีปุโรหิตน้อยเกินไปที่จะถลกหนังของเครื่องบูชาเผาได้หมด คนเลวีพี่น้องของพวกเขาก็ช่วยจนเสร็จงาน และจนกว่าพวกปุโรหิตคนอื่นจะแบ่งแยกตัวเองให้บริสุทธิ์ เพราะคนเลวีมีใจเที่ยงตรงกว่าพวกปุโรหิตในเรื่องการแบ่งแยกตัวให้บริสุทธิ์ นอกจากเครื่องบูชาเผาจำนวนมากมายแล้ว ยังมีไขมันของเครื่องบูชาสันติสุข และเครื่องบูชาดื่มสำหรับเครื่องบูชาเผาด้วย ดังนี้แหละงานปรนนิบัติในพระนิเวศของพระยะโฮวา ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาอีก ฮิสคียากับพลไพร่ทั้งหมดก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมแก่พลไพร่ เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน